สถานที่เที่ยวหม่องใหม่ของเลิงนกทานะครับ เป็น ภูเขาครับเป็นภูเขา เป็นอ่างเก็บน้ำครับมีภูเขา มีนกมีปลาครับ ตลาดนักตกปลาครับมีเบิดครับ เป็นนกปากห่างนะครับ อันนี้เป็นฝูงใหญ่เลยครับ แบบหลายครับ อยากเบิ่งมันบินบ่ครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปให้เบิ่งครับพาไปเบิ่งนางโตดโปดเติดเปียดอยู่แล้วครับแม่นเบิดเลยครับนะ ปากแข็งครับพวกนี้ เคยถือเบ็ดผมเทื่อหนึ่ง โอ้ยเสียงขบปากมันดังกบ กบกบ แต่มันถือมือก็สิขาดครับ ลงหน้าไฟใดเนี่ยบอกหอยเบิดครับ นกอันนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปให้มันบินครับ จะไปเบิ่งตอนมันบิน ครับไป1 2 3แต่ช่วงนี้ก็สิไปอีกครับนี่ โอ้ยหลายครับ ตอนนี้มาอยู่หลายครับอยู่เรื่อง บิน นกครับนกปากห่าง ตัวนี้กินหอยครับ กินหอยกินปลาครับแต่ว่ากินหอยนี่โอ้ยหลายครับบินเวิ้นเลย หลายร้อยตัวครับ ผู้ใดมีเรือก็หาเลาะ ขี่เรือชมวิวครับชมนกชมไม้ชมน้ำ ภูเขาครับ ตีเพชรใส่ก็คิดว่าบ่พลาดครับมันอยู่ไกลครับมันลึงคนละมั้ง น่าจะประมาณเกือบ1,000ตัวแล้วครับตอนนี้ที่น่าเห็นอยู่เนี่ย หลายต่อยตัวครับนี่2ตัวบ่ยากเลยครับนี่ ไปละตัวหนึ่ง อีกตัวนี้จะกล้าไปบ่นี่ไปบ่นี่ บินไหมบ่บิน บ่บินตีเบ็ดใส่ด้วยนี่ เอาบ่เอาบ่เอาบ่ ตีเบ็ดใส่ด้วยนี่โอ้บ่ยานเลยครับ <laughs> ไม่กลัวเลยตัวนี้ บ่ยานเลยเซ้ย โอ้น้ำเกาะพุ่นหลายครับพุ่นน้ำเกาะไกลๆ โตดโปเตดเปดอยู่ครับ อยู่น้ำเกาะครับเพิ่นหากินบักหอยครับ บักหอยเปลือกแข็งๆอ่ะโอ้ยได้ยินแต่เสียงยำดังแตกโป้พุ่นละครับ ปากแข็งคัก นะครับเลิงนกทา มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ครับสำหรับ นักท่องเที่ยวครับอากาศร้อนๆมาเล่นน้ำ ครับนกครับนกปากห่าง บรรยากาศ โอ้ยครับบัดไปง่อยอยู่ตำต้นไม้ ขาวอากหลาก แนมเห็นไกลๆครับ แบบหลายครับ นี่แหละครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเลิงนกทานะครับ ห้วยลำโพงตอนบนนะครับ ปลาชะโดก็หลายครับกระสูบก็หลายครับ อีขัวก็มีครับอีขัว หนาเขื่อนก็มีครับก้นตกปลาหนาดินครับ ท่องเที่ยว สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มักธรรมชาตินะครับเบิ่งนก และก็ชอบตกปลามาได้ครับ ที่นี่คือเลิงนกทานะครับ เป็นเขตรอยต่ออำเภอหนองพอกนะครับอำเภอ เสลภูมิครับ เป็นเขตรอยต่อครับ นกกระหลายครับ ป่าใหม่ในตามอุดมสมบูรณ์ครับ โอเคครับ อยากบอกให้รู้ว่า หม่องนี้เลิงนกทาครับ สวัสดีครับ